สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้เรามากับข่าว
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับแล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับกดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุดแล้วก็อย่าลืมปรับเสียง
ของดาวโจนส์ที่ร่วงลงมา 500 กว่าจุด โดยปกติทั่วไปเราก็จะทำนายทิศทางของเหรียญคริปโตจากดาวโจนส์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ วันนี้ดาวโจนส์ก็ sideway นะครับ ก็จะอยู่ประมาณไปทางด้านข้างนะครับ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็จะมีการย่อตัวก่อนที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าเส้น200วันอยู่บริเวณนี้นะครับ ยังไงต้องดีดกลับขึ้นไป เมื่อดีดกลับขึ้นไปราคาคริปโตก็จะเหวี่ยงกลับขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นทิศทางที่เราคาดเดากันดูแบบง่ายๆนะครับดูจากเหรียญคริปโตนะครับกันนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัว Luna นะครับ เดิมทีนั้นนะครับ Luna นั้นจริงๆเขาเมื่อตอนคืนนั้นมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ ซึ่งลุงก็ได้ทำการขายที่ 0.0084 นะครับ แล้วก็พอขายที่ 0.084 เสร็จ ลุงก็มาตั้งซื้อที่ 0.0080 นะครับ แล้วลุงก็เครื่องแล้วก็นอนหลับเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าราคามันบวกอยู่นะครับ ลุงก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ สาเหตุก็คือว่าอยู่ๆดีๆนี่ลุงตั้งขายแล้วก็นอนหลับแล้วตื่นมาก็มีเงินเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้กระเป๋าของลุงก็อยู่ที่ 3,300 นะครับ เดิมทีนั้นอยู่ที่ 3,100 นะครับ ก็คือก่อนที่จะขายซื้อนี่นะครับสำหรับตัวลูน่าเพราะว่าหลายๆเหรียญเขาก็มีการบวกขึ้นมา เดี๋ยวลุงจะให้ดูว่ามีกี่เหรียญที่เขาบวกขึ้นมา แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับลุงนะ แต่ประเด็นก็คือลุงจะให้ดูว่าเมื่อวานนี้ลุงก็มีความตื่นเต้นหลายอย่างนะครับ ก็เห็นราคาลูน่ามันขยับเขยื้อนแน่นอนว่ามันจะต้องมีโอกาส swing down ลงมานะครับ ลุงก็เลยตั้งซื้อไว้ที่ 0.0080 นะครับ ถ้ากลับไปดูก่อนหน้าก็คือ2ครั้งก่อนหน้าคือไอ้รอบนี้นี่ลุงตั้งขายที่ 0.085 นะครับตั้งซื้อนะครับ ขายคือสีแดงนะครับ เขียวคือซื้อนะครับ ลุงก็ตั้งขายไว้ที่ 0.084 พอขายเสร็จลุงก็มาตั้งซื้อที่ 0.0080 นะครับ อันนี้มันเป็น history ก็รอดูนะครับว่าจังหวะของมันของลุงนั้นก็มีจังหวะขาดขาดเกินๆแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มีขายที่ 0.089 นะครับแล้วก็มีซื้อกลับเข้า 082 ไอ้92ไอ้089 มั่วแล้วนะครับ ก็ 0.0090 นะครับ แล้วก็มาตั้งขาย แล้วก็ขายที่ 0.084 แล้วก็มาซื้อใหม่ที่ 0.080 นะครับ ก็หมายว่าตอนนี้ลุงก็ยังคงได้กำไรอยู่นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญก็ขึ้นมาที่ 84 ก็คือเอาง่ายๆว่าลุงก็ทำกำไรขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับในการซื้อการขายของเหรียญเฉพาะเหรียญลูน่าแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันไม่พุ่งขึ้นไป รอเมื่อไหร่ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับทุกคนครับรอถ้ามันพุ่งขึ้นไปที่ 1 สตางค์ก็ ลุงก็จะได้มาสัก 500-600 บาท เข้าใจว่าต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับเหรียญ ที่คาดเดาไว้นะครับสำหรับเหรียญที่เก็งๆเอาไว้ก็มีประมาณนี้นะครับที่ลุงเก็งเอาไว้นะครับทีนี้จริงๆลุงก็ว่าถ้าเกิดมีอยู่ 3,300 ใช่ไหมครับลุงก็อาจจะขายตัวลูน่าแล้วก็มาซื้อตัว SNT นะครับ เพราะว่ามันมีการย่อตัวลงมานะครับสำหรับตัว SNT นี่นะย่อตัวลงมา ลุงก็รอดูจังหวะอยู่นะครับว่า ลูน่าขึ้นไปอีกหน่อย ลุงก็จะขายลูน่าแล้วมาเข้า SNT แล้วก็มันก็จะขึ้นไปให้ลุงได้กำไรนะครับลุงก็ ตีโลกสวยแบบนี้นะครับ ก็ จินตนาการไปนะครับ เสร็จแล้วก็ยังคงไม่พลาดตัว IOST นะครับ ก็ยังจ้อง IOST อยู่นะครับ ไอ้พวกราคาต่ำๆพวกนี้นะครับลุงก็ต้องจ้องเอาไว้นะครับ แต่จริงๆก็คือก็อยากจะเล่นตัวที่มีราคาสูงๆนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือทุนเราน้อยเราก็ต้องค่อยๆปรับปรุงกระเป๋าเราค่อยๆขยับขยายกระเป๋าไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับ สำหรับคนงบน้อยหอยน้อยนะครับทีนี้ข่าวก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับข่าวก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวลูน่านี่เขาก็มีการหยุดเผาชั่วคราวหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้มีการซื้อกันบางเบานะครับ ก็ยังคงไม่มีการขยับขยายราคาใดๆ และถ้าดูจากตรงนี้นะครับลุงก็เข้าใจว่าเขาสามารถจะลงมาได้อีกนะครับ คือเขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วพอบีบเข้ามาแล้วราคามันอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็เลยไหลลงมาข้างล่างนะครับ ถ้ามันจะเป็นการ turnaround นะครับ ในวันพรุ่งนี้ต้องมีแท่งสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ ถ้ามันจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ทุกคนครับ วันนี้วันที่3นะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ก็เพิ่งผ่านพ้นเดือนพฤศจิกายนมาเพียง 3 วัน ถ้าเขาจะเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ เราก็จะทำกำไรให้กับทุกคนได้นะครับ ช่วงนี้ก็ กาวกันไว้ก่อนอย่างเดียวนะครับ สำหรับเหรียญลูน่าที่เป็นค่าเงินบาทครับ ทีนี้เราจะไปดูลูน่าที่เป็น USD กันนะครับ ก็ขยับขยายตารางกันก่อนนะครับ ข่าวเขาก็ ของโดยเฉพาะ คุณอีลอนมัสนะครับ ก็ มีข่าว เพราะว่าเขานั้นก็เคยเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ เป็นผู้บุกเบิกนะครับของตัว PayPal นะครับ PayPal นะครับเมื่อเขาได้ Twitter มานะครับเมื่อเขาได้ Twitter มาก็คาดว่าเข้าใจว่า เขาจะทำมีหลายคนก็เข้าใจว่าเขาจะทำการทำเอา Twitter ไปเป็น banking เป็น social banking นะครับก็กำลังดูอยู่นะครับว่าเขาจะทำยังไงหรือเปล่า เขาก็มีโอกาสที่จะทำ social banking ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการโอนเงินไปโอนเงินมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ถือบิตคอยน์หลายๆอย่างนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเอา Dogecoin นี้ Dogecoin นี้ไปช่วยในการที่จะเป็น social bank นะครับที่อาจจะมีโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีหลายโปรเจกต์เข้ามานะครับ ซึ่ง คุณอีลอนมัสนี่ก็กำลังจะค่อยเผยโปรเจกต์ของเขาออกมานะครับอย่างเมื่อล่าสุดนะครับที่ 3-4 วันก่อนก็คือ วันฮาโลวีนใช่ไหมครับเขาก็โพสต์ภาพน้องหมาชิบะนะครับลงไปนะครับก็ทำให้ Dogecoin Dogecoin นั้นก็ มีราคาถีบตัวขึ้นมามูลค่าเกือบแตะ 700,000 ล้านเหรียญนะครับทำให้เห็นว่าก็ขยับตัวนิดเดียวเขาก็ทำราคาอยู่ดีๆก็รวยขึ้นไปนะครับก็ คนเขามี power นะครับทางด้าน money นะครับก็ขยับขยายกันขึ้นไปนะครับทีนี้พอเราฟังข่าวเรียบร้อยเราก็ควรที่จะไปเพ่งเล็ง Dogecoin นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เราก็ดูที่ ลูน่าก่อนนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังคง sideway down ลงมาแล้วก็ ถ้าเป็นแบบนี้ราคามันก็ยังคงลงได้ต่อนะครับเพราะว่ามันเป็น sideway down นะครับเราอาจจะรอรับที่ราคาสัก 0.000200 นะครับก็อาจจะลงมารอรับที่บริเวณข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองลากเส้นเอาไว้ดูนะครับว่า จังหวะของมันนั้น 0.0020 นะครับตรงบริเวณนี้นะครับเราก็ลากไว้รอนะครับก็อาจจะลงมาที่บริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Luna ที่เป็น USD นะครับเราก็ถ้าเป็นเหรียญบาทไทยมันจะลงมาที่เท่าไหร่ครับก็อาจจะลงมาที่ low เดิมนะครับ low เดิมนั้นก็คือบริเวณนี้นะครับ คือบริเวณนี้นะครับ low เดิมของเขานะครับก็อาจจะมาที่นี่แต่ตอนนี้ลุงก็ทำการซื้อขายข้างบนนะครับซื้อที่ 0.080 แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงจะทำกำไรขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับลุงก็จะรอดูจังหวะของมันว่ามันจะพุ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับแล้วลุงก็จะทำการขายแล้วก็ กลับมาซื้อที่เดิมนะครับสำคัญนะครับในการที่เราจะ ออกจากดอยหรือจะลงดอยยังไงเราต้องดูว่าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าลุงมีอยู่400 4แสนเหรียญอย่างเงี้ยของตัว ลูน่านี่นะครับลุงก็ต้องขายที่ข้างบนคือ 400,000 เหรียญแล้วก็ลงมาซื้อที่ข้างล่างให้มันเป็น 450,000 หรือ 500,000 เหรียญนะครับประเด็นของการซื้อของตัว เหรียญลูน่าเนี่ยครับมันยังไงก็ทำกำไรได้นะครับถ้าเกิด เราขายข้างบนแล้วก็เราก็มาเราซื้อใหม่ข้างล่างนะครับอาจจะใช้เงินแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่ามันสามารถที่จะเพิ่มจำนวนเหรียญให้เรานะครับเพราะฉะนั้น ในการเล่น เหรียญคริปโตลองคิดดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราบริหารตรงนี้นะครับ ยังไงจำนวนเหรียญสำคัญ กับการเล่นนะครับ ขอให้เราซื้อขายยังไงก็ได้ ขอให้มีจำนวนเหรียญมากขึ้น ค่าเงินเราก็จะได้เข้ามานะครับ อย่างของลุงลุงก็ยกตัวอย่างเห็นไหมครับว่าลุง ตอนแรกลุงก็จะมีอยู่ประมาณสักแสน300,000นะครับ300,000เหรียญนะครับ300,000เหรียญลูน่านะครับ ลุงก็ขายไปขายมามันกลายเป็น 390,000นะครับ ทั้งที่ราคามัน down ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดิมทีที่ ลุงซื้อขายต่อแถวนี้นะครับ ลุงก็มีอยู่300,000เหรียญแต่พอมันร่วงลงมาลุงก็กลับซื้อใหม่ แล้วมันก็กลายเป็น400,000เกือบ400,000เหรียญเป็น 390,000อันนี้ก็คือลุงยังคงได้กำไรนะครับ แล้วก็พอร์ตลุงก็ค่อยๆขยับขยายใหญ่โตขึ้นเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่าน คิดตามด้วยนะครับว่ามันพอจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือเปล่า แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าตัวจังหวะของมันนี่ก็ ทั้งสองทั้งลูน่าไอที่เป็น เงินบาทแล้วก็เป็น USD นะครับ มันบวกขึ้นไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้มันก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปที่ 0.090 นะครับ และลุงก็จะได้กระเป๋าโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งลุงก็จะไปพิจารณาขายนะครับ ขายแล้วก็เมื่อมันย่อตัวลงมา ลุงก็จะซื้อใหม่ จะค่อยๆปั้นพอร์ตขยายกระเป๋าขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูจังหวะอยู่ที่ความฟลุกของลุงด้วยนะครับ ว่าลุงจะกะจังหวะได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ BTC นะครับ BTC ก็ยังอยู่ที่ราคามันก็ยัง ค่าเงินบาทของ BTC ก็ยังอยู่ที่ 707,000นะครับ ส่วน BTC USD ก็อยู่ที่ 20,000 กว่านะครับ ซึ่งมันก็ค่อยๆ บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เข้าใจว่ามันจะไปที่ 21,000นะครับ สำหรับตัว USD นะครับตัว Bitcoin นะครับ เพราะว่าตัว 21,000จังหวะ 21,000 ก็คือจังหวะด้านบนสุดตรงนี้นะครับ นี่ก็คือจังหวะ 21,000นะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสดีกลับขึ้นไปนะครับ สวิงขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นจังหวะซื้อนะครับคำสั่งซื้ออยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วมันก็ยังคงราคาเหนือกว่าเดิมนะครับ ก็ค่อย sideway ขึ้นไปแล้วเทขายก็ดีดกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณ linear regression ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดลุงจะเล่นก็คือลุงก็จะมาซื้อบริเวณนี้นะครับ แล้วลุงก็จะมาขายบริเวณนี้นะครับ การซื้อการขายของลุงนี้ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้ก็คือว่ามันต้องสะสมจำนวนเหรียญนะครับหรือจำนวนซาโตชิของเขานะครับ คือถ้าเล่นเราเล่น มีทุน 3-4 พันบาทนี่เราก็ต้องสะสมเล็กๆน้อยๆไปนะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เป็นไอเดียนะครับเผื่อ ทุกท่านจะนำไปใช้งานได้นะครับ ก็ขอให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ลุงก็เล่าหมดเปลือกแต่ประเด็นลุงไม่มีทุนแค่นั้นเองนะครับ หรือจะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งคือที่ลุงไม่มีทุนแล้วลุงก็ไม่ได้เล่น มันก็เลยเป็นความโชคดีที่ลุงก็จะไม่หมดตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ETH นะครับ ราคามันก็ยังคงจะ sideway อยู่บริเวณด้านบนของ linear regression นะครับ เมื่อมันขึ้นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าในระหว่างที่มัน กระทุ้งเหมือนกันกระทุ้งที่จะเปลี่ยนแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่มันมากระทุ้งนะครับให้เปลี่ยนแกน linear regression ขึ้นไป ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับสำหรับตัว ETH นะครับ ซึ่งหลังจากที่มันขึ้นไปที่ 62,000นะครับ ขึ้นไปเกือบชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็เป็นแนวต้านนะครับ คือเส้น2ร้อยวันมันจะเป็นตัวแรงต้านอย่างดีนะครับ เมื่อมันขึ้นไปชนปุ๊บ มันก็sideway down ลงมานะครับ เมื่อไม่มี power ที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับ มันก็ เกือบชนมันก็sideway down ลงมานะก่อนให้มันรักษาตัวหรือว่ารักษาพลังอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วมันจะพุ่งขึ้นไปชน 20,000 แล้วก็อาจจะพุ่งทะลุก็ได้นะครับ เราต้องไปดูที่ time frame week ก่อนนะครับว่า จังหวะของเขานั้นมีโอกาสที่จะไปที่โอ้โห ตัว ETH นี้มีโอกาสจะไปที่160,000 160,000เลยนะครับ150,000 160,000นะครับ เงินบาทไทยนะครับสำหรับตัว time frame week นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเขามีคำสั่งซื้อตรงนี้แล้วราคามันก็ ใน week นี้ก็มีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จริงๆ คือการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ แล้วปรากฏว่าราคายืนเหนือด้านบน ก็หมายว่ามันก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มันก็จะ sideway ขึ้นไป เราก็ดูจากจังหวะตรงนี้ก็คือว่ามันบอกว่ามันจะ turnaround นะครับ มันจะ rebound เพราะฉะนั้นแน่นอนจังหวะถัดไปราคามันจะค่อยๆขึ้นไปที่800,000 บาทนะ80,000 บาทนะครับ คือ 70,000 บาท แล้วก็ไป 80,000 บาทนะครับ ในอาทิตย์ 2 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ เราก็คาดเดากันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ รับฟังเอาไว้นะครับ ว่าเราก็ดูแนวโน้มนะครับ ว่ามันมีโอกาสจะขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีทุนท่านก็ ซื้อเอาไว้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ซื้อตอนนี้ก็ได้นะครับ หมายว่าถ้าดูจังหวะเราก็เข้าซื้อ เราก็ถือเก็งกำไรไปเรื่อยนะครับ ถือให้มันทำกำไรให้กับท่านนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันบีบตัวเข้ามาหากัน แล้วมันก็ขยายตัวขึ้นไปใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือยังไม่หมดจุดที่มันจะขยายขึ้นไป เพราะว่ามันยังขยายตัวต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราดูแนวโน้มแบบนี้ ก็ให้ทุกคนสบายใจได้นะครับ ว่าจังหวะของมันจะมีการย่อตัวขายทำกำไรสักระยะหนึ่งก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ก็เหมือนกับเหรียญตัวหลาย ๆ เหรียญนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ อย่างดูตัว SIX นะครับตัว SIX นี่ก็ อยู่ดีๆ ก็พุ่งขึ้นไปที่ 2 บาทกว่านะครับ เห็นไหมครับตัว SIX พอลุงขายทิ้งออกไปปุ๊บราคามันก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ เราก็ขายทิ้ง พอขายทิ้งราคามันก็พุ่งขึ้นมา แทนที่เราซื้อไว้ตั้งนาน ถือไว้ตั้งนานไม่ยอมขึ้นนะครับ แล้วพอเราขายทิ้งไปเสร็จปุ๊บ มันก็พุ่งขึ้นมาทันทีนะครับ ขึ้นไปที่ 2 บาท อันนี้ก็เป็นแนวโน้มธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาของนักลงทุนนะครับที่ไม่มีจังหวะโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะรู้ว่ามันจะขึ้นนะครับ อันนี้SIX ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็เคยพุ่งขึ้นไปถึง 2 บาทด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ SIX นะครับ ตัวซิลก็เช่นเดียวกันเดิมทีนั้นก็ราคามันก็ยังคง sideway มาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ เหมือนกับว่าจะมีแรงนะครับ ก็คือมีบีบ Bollinger Band เข้ามาก่อนที่จะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับทีนี้เราก็มาที่ตัวเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin นี่ตอนนี้ราคาก็ย่อตัวลงมานิดนึงนะครับ หลังจากที่ เมื่อ 2-3 วันก่อนเห็นไหมครับ จังหวะที่คุณอีลอนมัสนั้นได้เป็นเจ้าของ Twitter นะครับ พอเป็นเจ้าของ Twitter เสร็จเขาก็คาดการณ์กันอย่าง มากมายนะครับสำหรับชาวฝรั่งชาว อเมริกาก็พาการสนับสนุนนะครับ แล้วก็บ่งบอกว่าอนาคตนะครับของตัว Twitter ก็จะสามารถควบรวมหรือว่าใช้งานจากการใช้จากเหรียญที่เป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin ตัวนี้ เพราะว่าคุณอีลอนมัสก็ลงทุนซื้อไว้เยอะทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าพ่อ Dogecoin แล้วก็เจ้าพ่อ Twitter ก็น่าจะมีการ มีโปรเจกต์ที่สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้กับ Dogecoin ได้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยพุ่งกระฉูดขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งต่อแต่เขามีการ รอดูสถานการณ์นะครับ เมื่อรอดูสถานการณ์ก็ต้องชะลอตัวมีการเทขายกันบ้างนะครับ ก็ทำกำไรกันไป หลายท่านก็ถ้าเกิดมีทุนซื้อทิ้งไว้ตั้งแต่แรกที่ราคา 2 บาทกว่าๆก็ได้กำไรกันไปหลายเท่าตัวนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ท่านสามารถทำกำไรได้เยอะแยะนะครับ ลุงก็ ไม่ทำไม่ได้อย่างหลายท่านนะครับ แต่ลุงก็มีความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าท่านได้กำไรก็เหมือนกำไรทางอ้อมให้ประเทศชาติก็ทำกำไรกันไปนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะไปกี่บาทนะครับ เราก็ไปดูที่ time frame week นะครับ สำหรับตัวนี้ก็มันก็ยังคงมีโอกาสไปที่ 9 บาท 10 บาทนะครับ 9 บาท 10 บาท ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับอาทิตย์นี้มันก็ขึ้นมาแล้วก็อาทิตย์ถัดไปก็น่าจะขึ้นไปอีกได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถามว่าถ้าเกิดเข้าตอนนี้จะเป็นชาวดอยหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่จังหวะของท่านนักลงทุนจะเข้าจังหวะไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิดเข้าถูกจังหวะท่านก็ไม่ได้เป็นชาวดอยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเข้าผิดท่านก็จะเป็นชาวดอยนะครับ อย่างที่เห็นกันคือถ้าเกิดว่าเราซื้อต่ำสุด แล้วเราก็ ไปขายที่สูงสุดก็จะได้กำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าที่สูงสุด เราก็เป็นชาวดอย แต่ประเด็นเป็นชาวดอยตัวนี้แก้ไขง่ายนะครับ ดูที่ท่านมี volume อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มีปริมาณเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติท่านซื้อที่ 6 บาทนะครับ ท่านมีอยู่แสนเหรียญแสน Dogecoin นะครับ ซื้อที่ 6 บาท ท่านก็ขายซะนะครับ ขายที่ ขายที่5บาทจุด9หรือขายที่ตรงนี้ก็ได้ราคาที่ปัจจุบันนี้ก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามท่านจะต้องหาทาง มีแสนเหรียญให้เท่าเดิมหรือให้มากกว่าเดิมนะครับ สมมติว่าท่านซื้อที่ 6 บาทแสนเหรียญนะครับท่านก็ต้องมาขายที่ตรงนี้อาจจะได้สัก 500,000 550,000 หรือ 580,000 แล้วท่านก็ ต้องมาซื้อต่ำกว่าเดิมให้มันเป็น 600,000 เหรียญให้ได้นะครับก็คือ ยังไงซะเหรียญของท่านต้องเท่าเดิมนะครับ 600,000 ตรงนี้นะครับขายอาจจะเหลือ 500,000 แล้วก็ต้องมาซื้อตรงนี้ให้มันเป็น 600,000 เหมือนเดิมนะครับให้ 600,000 เหรียญเหมือนเดิมนะครับมันน่าจะมีโอกาสน่าจะทำกำไรได้กลับคืนมานะครับก็เป็นการปลดดอยนะครับหรืออธิบายยังไงนะให้ท่านเข้าใจก็อยากจะให้ ทำให้ได้นะครับกาล่าอีกเหรียญก็ยังคงมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับทุกคนครับ จังหวะของมันก็คือเราต้องรอซื้อที่ต่ำแล้วมันจะสวิงกลับขึ้นไปที่เส้นเทรดเดิมนะครับ เพราะนั้น อันนี้เราก็บอกกันไม่ได้นะครับว่าเราจะกะเก็งยังไงนะครับให้เราซื้อที่ต่ำให้ได้นะครับแล้วเราก็ให้มันสวิงขึ้นไปที่สูงนะครับจังหวะนี้ทุกคนต้องลองฝึกแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับในการขึ้นการลงของแต่ละเหรียญนะครับ ฉะนั้นก็มันเป็นสไตล์ของมันนะครับสไตล์นะครับ เป็นสไตล์ที่เราต้องจับจุดให้เจอนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับเราก็จะทำกำไรได้นะครับอย่างตัว KUBCOIN นี้ ลุงก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะอะไรครับ เพราะจังหวะของมันนั้นตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะ จะกลับราคามานะครับแล้วมันก็เคยพุ่งขึ้นไปถึง56 บาทนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า มัน sideway มานานแล้วก็บีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band พอบีบตัวเข้ามาเสร็จมันก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะของมันนะครับเห็นไหมเวลามันบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band แล้วมันจะต้องดันราคาขึ้นไปถ้าเกิดมันอยู่เหนือ กึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะดันราคาขึ้นข้างบนแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ด้านล่างมันก็จะดันราคาลงมาด้านล่างนะครับแต่อันนี้โชคดีที่ว่า มันเป็นจังหวะพอดีกับที่มันดันราคาขึ้นไปเพราะนั้นราคาก็เยอะเลยอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band มันก็เลยดันราคาขึ้นไปสูงขึ้นไปได้นะครับ แล้วถ้าเกิดตัวนี้จะไปไกลที่กี่บาทนะครับตัวนี้ก็ยังคงบอกไม่ได้แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าดูแนวโน้มตรงนี้มันยังไม่ใช่กึ่งกลางของ Bollinger Band แต่ว่ามันสามารถที่จะ sideway กลับขึ้นมาตรงกึ่งกลางได้แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือว่ามันยังคง sideway ด้านข้างมาเพราะนั้น ยังกำหนดหรือว่าดูแนวโน้มจริงๆของมันนั้นยัง ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าราคามันก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ประมาณ60 บาทนะครับสำหรับตัว Bitcoin Bitkub นะครับ Bitkub นะครับของ Bitkub นะครับทีนี้ก็ไปดูตัวอีกตัวสุดท้ายของเรานะครับ JFIN มันก็สวิงขึ้นไปนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะที่เขาบีบเข้ามานะครับของ Bollinger Band แล้วก็ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็สะบัดขึ้นไปด้านบนผลักดันราคาขึ้นไปด้านบนนะครับตัวนี้ก็เคยสวิงขึ้นมาถึง 20 บาทก่อนที่จะอ่อนตัวลงมานะครับตัวนี้ก็ ท่านที่มีเหรียญ JFIN ก็ยินดีด้วยนะครับก็เป็นจังหวะชั่วคราวที่ ถีบตัวกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราจะปิดท้ายตัวที่ ค่าเงินบาทนะครับก็คือค่า US ดอลลาร์กับเงินบาทนะครับมันก็ยังคงค่อยๆ sideway ด้านข้างนะครับเหมือนเดิมก็คือว่า จากที่ลุงวาดรูปทิ้งเอาไว้นะครับว่ามันจะมาที่บริเวณนี้ก่อนที่มันจะสวิงกลับขึ้นไปที่ 40 บาทนะครับก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็วาดไว้หลายวันแล้วนะครับเขาเรียกทำนายอนาคตล่วงหน้าของตัวค่าเงินบาท ก็จะเป็นไปตามรูปนะครับมันก็อาจจะมาบริเวณนี้ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป หรือมันจะย่อตัวที่มาบริเวณนี้อีกทีแล้วก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับก็เป็นการคาดเดาเอาไว้นะครับเพราะว่าเส้น200วันนั้นอยู่ด้านล่างนะครับเราก็คาดเดาง่ายๆแบบนี้มันก็จะ sideway down ลงมาชั่วครู่ อาจจะลงมาที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับราคา 40 บาทเป็นเป้าหมายของมันนะครับ ของตัวค่าเงินของเรานะครับซึ่งตอนนี้มันก็คือมันก็อยู่โซนด้านบนนะครับ ราคา 3 ก็จะอยู่ที่ 39 บาทสูงสุดจะไปที่ 41 บาทนะครับ เราก็กะเก็งประมาณนี้เอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับให้มาสรุปนะครับว่า แนวโน้มของเรานั้นในการดูราคานะครับของเหรียญต่างๆนะครับเราก็มากะเก็งกำไรกันนะครับ อย่างลุงตอนนี้ก็โอ้โหได้กำไรมา 3,300 แล้วนะครับ 3,300 บาทนะครับ ก็น่าจะถือต่อไปอีกสักครู่นะครับเพราะว่า แน่นอนว่าราคามันก็ต้องจะมีสวิงขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่แต่ประเด็นก็คือว่าคือให้มันขึ้นไปลุงก็อาจจะตั้งขายที่ราคาประมาณสัก ถ้าดูจากตรงนี้ลุงก็เข้าใจว่าจะไปขายที่ประมาณ 0.0090 นะครับพอขายที่ 0.0090 เสร็จ ลุงก็จะรอให้มันลงมาที่ 0.0070 ลุงก็เข้าซื้อตรงนี้นะครับมันก็เป็นวาทกรรมสั้นๆนะครับก็เป็นการวางกลยุทธ์ล่วงหน้าสั้นๆนะครับว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปแล้วลุงก็ขายเสร็จลุงก็รอมันย่อตัวลงมานะครับ พอมันย่อลงมาลุงก็ซื้อที่ต่ำแล้วก็ ถือทนถือเอาเลยนะครับทีนี้มันก็จะ ค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการก็น่าจะไปที่1สตางค์20นะครับ 1.220 สตางค์นะครับก็มีโอกาสน่าจะเป็นตรงนั้นลุงก็จะไปขายที่ตรงนั้นอีกนะครับ ขายแล้วมันก็ย่อลงมาลุงก็ซื้อข้างล่างแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นไปอีกเป็นจังหวะเพิ่มพูนกระเป๋าลุงไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ส่วนท่านใดที่คิดว่าจะมีความเห็นยังไงก็แชร์กันได้นะครับก็คือมา ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนนั้นได้ร่ำรวยนะครับจากเหตุการณ์ การขึ้นการลงของเหรียญนะครับตอนนี้เราก็อาจจะเก็งกำไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเงินทุนของลุงก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเดือนหนึ่งก็ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นภาษีก็ เรายังไม่มีรายได้เยอะ เข้าขั้นที่จะต้องไปจ่ายภาษีนะครับ คือถ้าคนมีเงินเดือนมีรายได้รวมกันแล้วเดือนหนึ่งมากกว่า 20,000 บาท 30,000 นี่ก็ต้องไปจ่ายภาษีแต่ว่าลุงนั้น ได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ 3-4 พันบาทก็ไม่ต้องก็เข้าใจว่าในทุกคลิปที่มีการอัดคลิปลงไปมันจะเป็น record ให้ดูนะครับว่าลุงนั้น มีรายได้มากน้อยเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับเดือนหนึ่งก็ 3-4 พันบาทแค่นั้นเอง ซึ่งมันก็พอให้ตัวเองอยู่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มี มากมายพอจะต้องไปจ่ายภาษีนะครับ สำหรับท่านที่ เป็น เขาเรียกเป็นสรรพากรก็มาดูก็ดูจากทุกคลิปของลุงก็เห็นว่าลุงนั้น มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังคง ทำกำไรไม่ถึงหลักหมื่นหลัก 20,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องไปจ่ายภาษีนะครับแต่ก็ยังคงทำกำไรได้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะสมเข้าไปให้ถึงยอดนะครับเพราะว่าพอถ้าเทียบถึงยอดก็จะมีการ เก็บภาษีย้อนหลังก็จะเราก็ทำให้เห็นว่าเราไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นที่จะต้องไปจ่ายภาษีนะครับก็ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับทุกคนครับยังไงภาษีเราก็ต้องจ่ายเพื่อทำนุบำรุงประเทศชาตินะครับถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ขนาดนั้นนะครับก็ควรจะจ่ายภาษีนะครับแต่ว่า อย่างลุงนี้ก็คงไม่ต้องจ่ายเพราะว่ามันกำไรไม่ถึงหลักหมื่นนะครับก็ฝากเอาไว้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ สำหรับถ้าเกิดถูกใจก็แชร์คลิปไปแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็โอนค่าสมาชิกเข้ามาก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.